สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ ไลน์แมน นะครับ ได้กลับมา แบนนะครับ ไรเดอร์อีกแล้วนะครับ ไปดูสาเหตุกันนะครับ ไม่สามารถใช้งานบัญชีในได้ในขณะนี้ บัญชีใช้งานของคุณไม่สามารถใช้ได้ชั่วคราว เนื่องจากอัตราการรับงานรายเดือนต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ ขับ ประมาณนั้นนะครับ ขับได้ที สิบ กุมภานะครับ คนถัดไป นะครับ อันนี้นะครับ เนื่องจากระบบตรวจสอบพบ ภาพถ่ายยืนยันตัวตนไม่ตรงไปตามเงื่อนไข นะครับ โดนแบนนะครับ ชั่วคราว กูก็งงว่ามัน ถ่ายยังไงวะ แล้วก็มันเอาเงื่อนไขอะไรมาแบนกูก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน bye bye ก่อน มากเรื่องนะครับ อันนี้เหมือนคะแนนเขาอะ คะแนนเขาอะจะอยู่ที่ สี่จุดห้า นะครับ ตอนนี้โดนแบนนะครับ เรื่องคะแนนต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ อันนี้เมื่อกี้ อันนี้มีอยู่สาม สามเรื่องนะครับ อันนี้ อันเนี้ย อันนี้ต่ำกว่าเกณฑ์ก็คือคะแนนเรตติ้งแค่ สี่จุดห้า นะครับ จริงๆแล้วอ่ะ อ่า เฮียก็อาจจะเจอนะที่เป็นไรเดอร์สั่งอาหารด้วยกัน บางคนก็อาจจะไปโทษที่ไรเดอร์ที่แบบสั่งอาหารแล้วให้ดาวน้อย อันนี้ต้อง ต้องขึ้นอยู่กับไม่ เราไม่รู้ว่า อ่า อะไรนะ ไรเดอร์ท่านนั้นน่ะ ลักษณะท่าทางการส่งของหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือเราไม่รู้ว่าเขาให้คะแนนที่ต่ำเนี่ยด้วยเหตุผลอะไร อาหารหกเลอะเทอะหรือพฤติกรรมของไรเดอร์อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันจริงๆก็อยากให้ไลน์แมนอ่ะ เอาตัวนั้นมาโชว์ด้วย ไอ้ที่ให้ดาวน้อย คือ ให้ดาวน้อย อาจจะ อาจจะไม่ ยังไงอ่ะ คือประมาณว่าการโชว์เรตติ้งเนี่ย อาจจะให้เลยไปสักสองวัน วันถึงสองวัน เพื่อให้ เพื่อให้ไรเดอร์เนี่ย จับทางไว้ได้ว่าลูกค้าคนไหนเป็นคนให้ เออ เออ ประมาณนั้น คือ คือเรา เราก็เป็นห่วงสวัสดิภาพของลูกค้าส่วนหนึ่งอะเนาะ เพราะว่าไรเดอร์อารมณ์หลายๆคน มาจากใน ในแบบเราไม่รู้ว่าคนไหนอารมณ์เป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็เป็นหลายเหตุผล หลักๆที่โดนแบนกันช่วงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรตติ้งนะครับ คะแนนรับงานก็คือการปัดงาน นะครับ อันนี้ก็โดนกันเยอะเพราะว่าปัดกันเยอะเหลือเกิน นะครับ ก็ยังไงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ ควรจะ ทำตามเงื่อนไข คือถ้าจะวิ่งของเขาว่า คือคุณเวลาคุณทำงานประจำอ่ะ คุณมีเงื่อนเขามีเงื่อนไขบริษัทอะเยอะแยะไปหมดเลย คุณก็จะบ่นว่าเออ ทำงานมันโอ้โหมันไม่นี่เลยอ่ะ มัน fix ไปหมดทุกอย่างเลย แน่นอนคุณมานั่งทำงานแบบนี้ ไลน์แมนถ้ามันออกออกกฎน้อยจนเกินไป ไรเดอร์ก็จะสเปะสปะ ออกกฎมากเกินไป มันก็จะเหมือนแบบกลายเป็นว่างานประจำ ก็ ก็ พูดง่ายๆว่า พูดยากนะครับ อันนี้พูดยากจริงๆนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่เลยว่า อันนี้มันคืองานบริการ ยังไงก็ให้ทุกคนใจเย็นๆนะครับ กับการทำงานแบบนี้นะครับ มันก็เป็นเรื่องง่ายๆที่ว่าขี่รถไปส่งอาหารแล้วได้เงินนะครับ ประมาณนั้น แต่ว่ามันก็จะมีเรตติ้งเพื่อไว้ควบคุมไรเดอร์เหมือนกัน ถ้าเรตติ้งนี้ไม่มีไรเดอร์ก็จะสเปะสปะถูกไหมเออเงื่อนไขไม่มีนะครับ โอเค วันนี้รายงานเรื่องของการโดนแบนในช่วงเดือนกุมภาล่าสุดนี้ก็มีหลายเหตุการณ์ให้ดูนะครับ ใครโดนแบนเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกได้บอกในในคอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันนะครับ แก้ปัญหานี้ยังไงนะครับ ใครแก้สถานการณ์แบบนี้ยังไงนะครับ ช่วยแนะนำไว้ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ด้วย อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe ช่อง AminTV ให้ตี๋ด้วยทั้ง Facebook นะครับ YouTube TikTok นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ